สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ The Fly ไอ้แมลงวันพันสยอง เมื่อการทดลองที่ผิดพลาดนำไปสู่ความสยดสยองที่มิอาจคาดฝันถึง มันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเซลล์ในร่างกายของมนุษย์ หลอมรวมกับเซลล์ของแมลงวัน เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง ที่มีชื่อว่าเซธ บลันโดซึ่งเขาก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ และในวันนี้เอง เขาก็ได้เจอกับเวโรนิก้าเกฟนักข่าวสุดสวยที่งานแถลงข่าวเกี่ยวกับงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งหลังจากจบงาน พระเอกก็ตัดสินใจพาเวโรนิก้านั้นไปที่โกดังแห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่แห่งนี้เขาก็ใช้มันเป็นทั้งบ้าน และก็ห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งพอเข้ามาที่ด้านใน พระเอกก็ตัดสินใจโชว์สิ่งประดิษฐ์ให้กับเธอดู พร้อมกับพูดบอกกับเวโรนิก้าไป ว่าเจ้าสิ่งนี้มันก็เรียกว่าเครื่องย้ายมวลสาร ซึ่งมันก็สามารถย้ายสสารจากตู้หนึ่งไปยังอีกตู้หนึ่งได้ ซึ่งพอได้ยินแบบนี้ทางด้านเวโรนิก้า เธอก็เลยถอดถุงน่องของเธอ พร้อมกับยื่นมันให้กับพระเอก และหลังจากนั้นพระเอกเขาก็เอาถุงน่องใส่ไว้ที่ด้านในสิ่งประดิษฐ์ของเขา พร้อมกับทำการโชว์ย้ายสสารให้กับเธอดู ซึ่งพอเห็นแบบนี้เวโรนิก้าเธอก็ต้องอึ้งและก็ตกใจ และด้วยความที่ตัวของเธอนั้นก็เป็นนักข่าว เธอตัดสินใจทำการอัดเทปในสิ่งที่พวกเขาพูดคุยกัน แต่ทว่าพอพระเอกรู้เขาก็เลยพูดบอกกับเธอกลับไป ว่าคุณจะเอาสิ่งที่พวกเราคุยกันนั้นไปพูดหรือเขียนข่าวไม่ได้นะ แต่ทางด้านเวโรนิก้าเธอก็ไม่สนใจ และรีบออกไปจากที่นี่ทันที เช้าวันต่อมา เธอตัดสินใจเอาเทปมาเปิดให้กับบก.ของเธอฟัง แต่ทว่าหัวหน้าของเธอนั้นกลับพูดตอบกลับเวโรนิก้าไปว่าสิ่งที่คุณเห็นมันก็แค่มายากลเท่านั้น ซึ่งหลังจากนั้นทางด้านพระเอก เขาก็ชวนเธอมากินมื้อกลางวัน พร้อมกับพูดบอกกับเธอไปว่าสิ่งที่คุณเห็นเมื่อคืนนั้น ไอ้เครื่องย้ายมวลสารที่ผมสร้างขึ้นมา ตอนนี้มันสามารถย้ายสสารได้แต่สิ่งที่ไม่มีชีวิตเท่านั้น ผมก็เลยยังไม่อยากให้คุณเอาเรื่องนี้ไปตีพิมพ์หรือเขียนข่าว ไว้รอผมทำกับสิ่งมีชีวิตได้สำเร็จก่อน คุณค่อยเอาไปป่าวประกาศให้โลกรู้ ซึ่งหลังจากที่เวโรนิก้าเธอกลับมาถึงที่ห้องพัก เธอก็พบว่าบก.หัวหน้าของเธอนั้น เขาก็แอบเอากุญแจไขเข้ามาอาบน้ำภายในห้องพักของเธอ ซึ่งก่อนหน้านี้พวกทั้งคู่นั้นต่างก็เคยมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากกว่าหัวหน้าและก็ลูกน้อง และหลังจากนั้นพระเอกเขาก็เลยตัดสินใจให้เวโรนิก้านั้นใช้กล้องถ่ายบันทึกเป็นวิดีโอ ในการทดลองเคลื่อนย้ายสิ่งมีชีวิตครั้งแรกของเขา ซึ่งพระเอกเขาก็เลือกใช้ลิงบาบูนเป็นสัตว์ทดลองในการย้ายมวลสารในครั้งนี้แต่ทว่าการทดลองในครั้งนี้มันก็เกิดล้มเหลวแถมร่างกายของลิงบาบูนตัวนี้มันก็แหลกไม่เป็นชิ้นดี ซึ่งพอทางด้านเวโรนิก้าเธอเห็นว่าพระเอกเครียดเธอก็เลยตัดสินใจเข้ามาจุกกระดุยพร้อมกับทำการผ่อนคลายกับพระเอก แหมฟินจุงเบย และพอทางด้านพระเอกทำการชาร์จพลังกายเสร็จได้เรียบร้อยแล้วเช้าวันต่อมาเขาก็เลยลองหั่นเนื้อเป็นชิ้นพร้อมกับทำการยัดใส่เข้าไปในเครื่องย้ายมวลสารเพื่อทำให้ระบบที่เขาสร้างขึ้นมานั้นมันได้เรียนรู้และรู้จักในสิ่งที่เรียกว่าเลือดเนื้อซึ่งหลังจากนั้นพระเอกเขาก็ได้ทำการเขียนโค้ดโปรแกรมเพิ่มเติมลงเข้าไปในเครื่องและในที่สุดเขาก็สามารถทดลองย้ายสิ่งมีชีวิตได้สำเร็จโดยการใช้ลิงบาบูนอีกตัวซึ่งในการเคลื่อนย้ายในครั้งนี้ร่างกายของลิงตัวนี้มันก็ไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใด และในขณะที่พวกเขาทั้งคู่กำลังร่วมดื่มฉลองให้กับความสำเร็จของพระเอกอยู่นั้น แต่จู่ๆทางด้านเวโรนิก้าเธอก็รีบถืออะไรบางอย่างออกมาจากห้องของพระเอกพร้อมกับรีบมาหาบก.หัวหน้าของเธอ ซึ่งแท้จริงแล้วบก.กิ๊กเก่าของเธอนั้นเขาก็กะจะเขียนข่าวของพระเอกเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ที่พระเอกสร้างขึ้นโดยเอาความดีความชอบทั้งหมดเขียนข่าวขึ้นคอลัมน์ส่วนตัวของตัวเองซึ่งพอเวโรนิก้ารู้แบบนี้เธอก็ถึงกับปรี๊ดแตก ตัดภาพไปที่พระเอกซึ่งพอเขารู้ว่าที่เวโรนิก้าออกไปกลางดึกในคืนวันนี้เธอก็แอบไปหาบก.ที่เป็นแฟนเก่าจึงทำให้เขารู้สึกหึงและก็โกรธเลยคิดที่ทำการทดลองกับร่างกายตัวเองในขณะที่เวโรนิก้าไม่อยู่แต่เขาก็หารู้ไม่ว่าหายนะนั้นมันก็กำลังจะมาเยือนตัวของเขาเพราะนั่นมันก็เป็นเพราะว่าในการเคลื่อนย้ายมวลสารในครั้งนี้ มันก็เกิดมีแมลงวันหลุดเข้าไปในเครื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าการทดลองนี้มันจะสำเร็จและผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดี แต่ในคืนนี้เองพอเวโรนิก้าได้กลับมาพระเอกเขาก็เลยพูดบอกกับเธอว่าคุณแอบไปนอนกับบก.หัวหน้าคุณมาหรือเปล่า เวโรนิก้าเธอก็เลยพูดตอบกลับพระเอกไป ว่าคุณจะสนใจทำไมกันเขาเหมือนก็แค่แฟนเก่า และด้วยความหึงพระเอกเขาจึงตัดสินใจเปิดศึกจุกกุดุยเธอซ้ำไปรอบสอง และหลังที่พวกเขาเสร็จกิจแล้ว ตอนนี้พระเอกเขาก็เริ่มรู้สึกแปลกๆกับร่างกายของตัวเองที่จู่ๆตัวของเขานั้นก็แข็งแรงและมีพละกำลังมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และเท่านี้ไม่พอเขาก็ยังมีสมรรถนะทางเพศที่เพิ่มมากขึ้นจึงทำให้ตอนนี้เขาสามารถจุกกระดุยกับเวโรนิก้าแบบไม่หยุดพักติดต่อกันมานานหลายชั่วโมงแหมมันยอดมากแต่ทว่าในขณะเดียวกันนั่นเองเวโรนิก้าเธอก็สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างที่ด้านหลังของพระเอกที่มันก็มีขนแหลมทิ่มขึ้นมาจากรอยแผลที่ด้านหลังของเขา เธอตัดสินใจใช้กรรไกรตัดมันออกมา ซึ่งทั้งหมดนี้พระเอกเขาก็คิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่เขานั้นเข้าไปในเครื่องย้ายมวลสาร มันจะทำให้ร่างกายของเขาส่งพลังในทุกๆทาง แต่ทว่าด้วยความดุดันและเกรี้ยวกราดที่พระเอกมี มันจึงทำให้เวโรนิก้านั้นเธอก็รู้สึกกลัว และเท่านั้นยังไม่พอ เขาก็ยังพยายามบังคับให้เธอนั้นเข้าไปที่ด้านในเครื่องย้ายมวลสารเหมือนกับเขา แต่เวโรนิก้าเธอก็พูดปฏิเสธบอกปัดพระเอกไป ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกเขาก็เลยตัดสินใจรีบออกไปดื่มที่บาร์ แถมเขาก็ยังไปท้าพนันกับผู้ชายอีก2คน ว่าตัวของคู่นั้นก็มีพละกำลังที่มากกว่า ซึ่งการดวลในครั้งนี้มันก็คือการดวลงัดข้อ และถ้าหากใครชนะแล้วก็จะได้เงินสด100 ดอลพร้อมกับสาวอกสะบึมที่บาร์ไปฟาดให้สาสมใจ แต่การดวลงัดข้อในครั้งนี้ พระเอกเขาก็ดันใช้แรงมากเกินไป จนทำให้ท้ายที่สุดแล้ว แขนของชายคนนี้เขาก็หักต่อหน้าต่อตาของทุกคน ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกเขาก็ทำการหิ้วสาวบาร์คนนี้มาที่ห้องพักของเขาพร้อมกับทำการโชว์การย้ายมวลสารให้กับเธอดู และเท่านั้นยังไม่พอ เขายังจัดหนักจัดเต็มกับเธอฟาดเธอบนโซฟาแบบไม่ยั้งแบบข้ามวันข้ามคืน และหลังจากเสร็จกิจแล้ว ในขณะที่พระเอกกำลังพยายามลากสาวบาร์คนนี้ให้เข้าไปที่เครื่องย้ายมวลสาร จู่ๆทางด้านเวโรนิก้าเธอก็เดินเข้ามา ซึ่งพอเห็นแบบนี้ด้วยความกลัวของสาวบาร์คนนี้ เธอจึงรีบชิ่งหนีออกไปจากห้องพักของพระเอกทันที และหลังที่สาวบาร์ไปแล้ว เวโรนิก้าเธอก็เลยพูดบอกกับพระเอกไป ว่าขนที่งอกออกมาจากหลังของคุณนั้น ฉันก็เอาไปตรวจที่ห้องแลบมาแล้ว และผลที่ได้มามันก็คือขนของแมลง และเวโรนิก้าเธอก็เลยพูดบอกกับพระเอกไป ว่าคุณต้องไปตรวจ คุณเองอาจจะป่วย หรือไม่มันก็อาจจะมีอะไรผิดปกติบางอย่างในร่างกายของคุณ แต่ทว่าทางด้านพระเอกเขาก็กลับสาวหมัดชกเสาห้องให้กับเธอดู ว่าตัวของเขานั้นก็แข็งแรงดี และก็ไม่ได้ป่วยอย่างที่เธอคิด และเท่านี้ไม่พอ เขาก็ยังรีบไล่เธอให้ออกไปจากห้องพักของเขาอีกด้วย และหลังจากนั้นพระเอกเขาก็เริ่มรู้สึกแปลกๆกับร่างกายของเขา ซึ่งตอนนี้เล็บที่นิ้วมือของเขา มันก็ค่อยลอกออก แถมหน้าตาของเขานั้น มันก็เริ่มผุพอง และหลังจากนั้นเขาตัดสินใจรีบใช้เครื่องที่เขามีทำการสแกนร่างกายของเขา ซึ่งตอนนี้เขาก็พบว่าเซลล์ในร่างกายของเขานั้นมันก็ผิดแปลกไป ซึ่งพอทำการสแกนเสร็จแล้วเขาก็ต้องตกใจ เพราะส่วนหนึ่งในร่างกายของเขา มันก็เป็นการผสมพันธุ์ระหว่างคนกับแมลงวัน พระเอกตัดสินใจรีบโทรหาเวโรนิก้าพร้อมกับขอร้องให้เธอนั้นช่วยกลับมาที่ห้องแลบของเขาที ซึ่งพอมาถึงเธอก็ต้องช็อก เพราะตอนนี้สภาพร่างกายของพระเอกจากคนที่แข็งแรงหน้าตาสดใส กลับกัน ตอนนี้ร่างกายของเขามันก็อ่อนแอ แถมหน้าตาของเขามันก็ยังดูเละเทะจนแทบจะจำไม่ได้ ทางด้านพระเอกก็เลยพูดบอกกับเวโรนิก้าไป ว่าที่เขาเป็นแบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่ามันก็มีแมลงวันเข้าไปในเครื่องย้ายมวลสารตอนที่เขาทำการทดลองกับร่างกายของตัวเองจึงทำให้ตอนนี้ร่างกายของผมมันก็ไม่ใช่ของผมอีกต่อไปมันคือร่างกายที่ผมนั้นรวมกับแมลงวัน ซึ่งทางเดียวที่จะจบเรื่องนี้ได้ คือผมนั้นจะต้องตายแถมตอนนี้ร่างกายหรือผิวหนังของพระเอกมันก็ค่อยๆหลุดและลอกออกซึ่งทางด้านเวโรนิก้าเธอจึงตัดสินใจเอาเรื่องนี้มาพูดเล่าให้กับแฟนเก่าของเธอฟังซึ่งทางด้านบก.เขาก็เลยพูดตอบกลับเธอไป ว่าผมขอคิดดูก่อนว่าจะสามารถช่วยคุณในเรื่องนี้ได้ยังไง และหลังที่เธอกลับมาหาพระเอก เวโรนิก้าเธอก็ต้องช็อกไปมากยิ่งกว่าเก่าที่ตอนนี้เธอเห็นว่าพระเอกเขาก็เริ่มปีนป่ายฝาผนังหรือกำแพงบ้านได้เหมือนอย่างกับสไปเดอร์แมนเจอแบบนี้เป็นใครใครก็ต้องช็อกทางด้านเวโรนิก้าเธอก็เลยพูดบอกกับพระเอกไปว่าฉันคงทนเห็นคุณในสภาพนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้วพอได้ยินแบบนี้พระเอกก็เลยพูดตอบกลับเธอไปว่าตัวของคุณนั้นก็ควรจะถ่ายบันทึกวงจรชีวิตของมนุษย์แมลงวันเอาไว้เพราะวิดีโอนี้มันอาจจะทำให้คุณได้รับรางวัลและกลายเป็นนักข่าวที่มีชื่อเสียงที่สุด ซึ่งพอจากเธอถ่ายเสร็จเวโรนิก้าเธอก็เอาคลิปวิดีโอที่ถ่ายมันนั้นเอามาเปิดให้กับบก.แฟนเก่าของเธอดูและที่ช็อกหนักไปมากยิ่งกว่าเก่าคือตอนนี้เวโรนิก้าเธอก็เกิดดันตั้งท้องแถมลูกที่อยู่ในท้องเธอนั้นมันก็เป็นลูกของพระเอกด้วย ซึ่งบก.แฟนเก่าของเธอนั้นเขาก็เลยตัดสินใจรีบพาเธอไปทำแท้งที่โรงพยาบาล เพื่อพยายามจะเอาเด็กทารกแมลงวันตัวนี้ออกไปจากร่างกายของเธอ แต่ทว่าพอพวกหมอเห็นเขาก็ต้องตกใจ ที่มันก็มีอะไรบางอย่างออกมาจากช่องคลอดของเวโรนิก้าแต่สิ่งที่เขาเห็นนั้นมันกลับไม่ใช่เด็กแต่มันกลับเป็นตัวอ่อนขนาดใหญ่แถมยาวซะด้วยแต่เดี๋ยวก่อนนะทั้งหมดที่เล่ามาตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลนั้น เวโรนิก้าเธอก็แค่ฝันไป แหมหลอกกันได้ตัดภาพมาที่พระเอกตอนนี้ร่างกายของเขามันค่อยๆกลายสภาพไปทีละนิดทีละนิดแถมฟันในปากของเขามันค่อยๆล่วงหล่นมาทีละซี่ซึ่งหลังจากที่ทางด้านเวโรนิก้าเธอรู้แล้วว่าเธอตั้งท้อง เธอจึงตัดสินใจที่กลับมาหาพระเอกอีกครั้งก่อนที่ตัวของเขานั้นจะกลายร่างเป็นอะไรที่น่าเกลียดน่ากลัวไปมากกว่านี้ ซึ่งพอพระเอกเห็นเธอ เขาก็เลยพูดบอกกับเธอไป ว่าคุณควรจะรีบออกไปจากที่นี่ซะและอย่าได้หันหลังกลับมาที่นี่อีกและด้วยความกลัวแบบสุดขีดเวโรนิก้าเธอจะพูดบอกกับบก.แฟนเก่าของเธอไป ว่าทำยังไงก็ได้ฉันต้องการเอาเด็กที่อยู่ในท้องออกเดี๋ยวนี้จึงทำให้บก.ต้องตัดสินใจใช้เส้นสายกับหมอจนในที่สุดหมอเขาก็ยอมที่จะทำแท้งให้กับเธอแต่ทว่าตอนที่เวโรนิก้าพูดคุยกับบก.เรื่องเด็กในท้องอยู่นั้นทางด้านพระเอกเขากลับได้ยินสิ่งที่พวกเขาคุยกันทั้งหมดจึงทำให้เขาตัดสินใจบุกมาหาเธอถึงที่โรงพยาบาลพร้อมกับจับตัวของเวโรนิก้ากระโดดหนีออกไปจากโรงพยาบาลแห่งนี้ทันที และหลังจากนั้นพระเอกเขาก็เลยพูดบอกกับเธอว่าทำไมคุณถึงต้องการเอาลูกของเราออกด้วย เด็กคนนี้เขาอาจจะเติบโตมาเป็นเด็กพิเศษและกลายเป็นมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ ซึ่งในขณะเดียวกันนั่นเองทางด้านบก.เขาตัดสินใจถือปืนเข้ามาที่โกดังที่พระเอกพักอยู่และพอพระเอกเห็นหน้าของบก.เขาจึงทำการสำรอกน้ำลายออกมาจากปากพร้อมกับลาดใส่ไปที่แขนของบก.ซึ่งน้ำลายของพระเอกนั้นมันก็มีฤทธิ์เป็นกรดที่กัดกินเนื้อของบก.จนเหลือแต่กระดูกและหลังจากนั้นพระเอกเขาก็พูดบอกกับเวโรนิก้าว่าเราจะร่วมมือกันทั้งพ่อแม่ลูกร่วมมือกันทำการฟิวชั่นโดยที่พวกเราทั้งคู่นั้นจะแยกกันเข้าไปในคนละตู้และรวมร่างกันเป็นสุดยอดครอบครัวสายพันธุ์ใหม่ แต่ทว่าทันใดนั้นเอง จู่ๆร่างกายของพระเอกมันก็เริ่มลอกคราบกลายเป็นแมลงวันตัวยักษ์ที่น่าเกลียดน่ากลัวและหลังที่เขาโยนเธอยัดใส่เข้าไปในตู้ย้ายมวลสารแล้ว ในขณะที่เขากำลังค่อยๆเดินเข้าไปที่ด้านในอีกตู้หนึ่ง ทางด้านบก.ที่ตอนนี้เขาก็เหลือมือแค่ข้างเดียว เขาตัดสินใจเล็งยิงไปที่ระบบไฟฟ้าของเครื่องย้ายมวลสารที่ตู้ของเวโรนิก้า จึงทำให้ในที่สุดแล้วการฟิวชั่นในครั้งนี้มันก็ล้มเหลวทำให้ร่างแมลงวันของพระเอกนั้นมันก็ถูกทำการ teleport ไปยังตู้ที่3เพียงลำพัง และพอเขาออกมาจากตู้ได้เขาก็ค่อยๆคลานมาหาเธอพร้อมกับใช้มือของเขาจับไปที่ปืนที่เวโรนิก้าถืออยู่เพื่อหวังจะให้เธอนั้นทำการเหนี่ยวไกยิงเขาที่หัวเพื่อทำการจบเรื่องบ้าๆพวกนี้ซะ จึงทำให้ท้ายที่สุดแล้วเวโรนิก้าเธอก็ตัดสินใจทำการยิง headshot ปิด job แมลงวันยักษ์ตัวนี้จนตัวของเขานั้นก็ต้องตายในที่สุด แล้วเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกด Like กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ